ถ้าจืดไปกินข้าวน้องนุช แล้วพี่น้องอมแอมน้องเจนนี่ล่ะ จะทำยังไง พี่ยอมให้จืดทำแบบนี้ไม่ได้นะไม่ได้เด็ดขาด
นุช พี่เนี่ยจะพูดกับนุชเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ ที่ผัวนุชบอกว่าไปมีเรื่องกับใครแล้วจำไม่ได้เนี่ยมันฟังไม่ขึ้น พี่ว่านะ วัดอะ มันจะต้องไปมีเรื่องกับใครพอแย่งผู้หญิงแน่ๆ
แต่นุชรู้จักวัดมานาน วัดเขาไม่มีทางโกหกหนูแน่ๆค่ะพี่ออน
โอ้ ยนี่ สักวันหนึ่งเนี่ยนะแกนี่แหละที่จะต้องเสียใจ เพราะแกมันไว้ใจผัวมากเกินไปไงล่ะ นี่ เลิกเดินหนีปัญหาได้แล้วนะนุช ทางเดียวถ้าแกไม่อยากจะเสียผัวไปอะ คือแกเนี่ยจะต้องสู้
นี่เพื่อนเธอเนี่ยพูดถูกจริง มีอยู่ทางเดียวต้องสู้
วัด สู้ สู้ ค่ะ
นุช นุชอย่าเพิ่งพูดอะไรนะ เดี๋ยวผมจะลืมว่าผมอยากจะพูดอะไรกับคุณ นุชจ๊ะ ถึงช่วงนี้ผมจะหลงหลงลืมลืมไปบ้าง แต่มีเรื่องหนึ่งที่ผมไม่เคยลืมนะ ผมรักคุณ
จริงนะคะ
จ้ะ คืนนี้ผมอยากชวนนุชไปทานข้าวนอกบ้านด้วย ผมขอเคลียร์งานอีกนิดหน่อยนะใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ นุชไปเจอที่ร้านเลยก็ได้จ้ะ ร้านเดิมอ่ะ ร้านที่ผมขอนุชแต่งงานไง ผมจองไว้แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะ ผมรักนุชนะ
ค่ะวัด นุชก็รักวัดค่ะ
โอ้ยยายเชิม เสียแรงเชียร์จริงเลย โอ้ย
เฮ้ย ไม่ได้นะจืด ถ้าจืดไปกินข้าวน้องนุช แล้วพี่น้องอมแอมน้องเจนนี่ล่ะ จะทำยังไง พี่ยอมให้จืดทำแบบนี้ไม่ได้นะไม่ได้เด็ดขาด
<laughs>
เมื่อวานนี้พี่พลาดไปทีนึงแล้ว พาจืดไปทั้งทั้งที่สารรูปของจืดเนี่ย เฉยเฉย
แถมจืดก็จนจน น้องอ๋อมแอมกับน้องเจนนี่เขาจะมาสนใจได้ยังไง
ไม่ได้ไม่ได้ วันนี้ พี่จะจับจืดเนี่ยแปลงร่างสักหน่อย อืม
สองคนคือสองรัก รักเชื่อมกันด้วยวิญญาณ รักมันเต่งตึง รักมันเข้าถึง รักโดนก่อการโดนดึงวิญญาณมาอยู่กับเธอ ไม่ได้เจ้าชู้แค่อยากดูเธอเธอหลายคนน่ะไม่ได้ซุกซนแค่อยากปะปนกับคนน่า